สวัสดีครับผม Ouisoundman ครับเดี๋ยววันนี้พาชมระบบเสียงพร้อมอธิบายเรื่องการออกแบบเบื้องต้นนะครับว่าผมมีความคิดในการออกแบบจัดวางลำโพงยังไงนะครับที่เห็นด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวพาชมระบบเสียงไปด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ในที่กรุงเทพกับงานเลี้ยงเล็กๆนะครับไซส์ mini mini นะครับกับลำโพงแบบ mini mini นะครับ
Oui Sound Designer.
ระบบที่ดีต้องเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยก่อนอธิบายลำโพงเนี่ยไปดูอันนี้ก่อน เมนไฟฟ้า นะครับ เนี่ยมาเลย ก่อนเลยที่ถูกต้อง3เฟส neutral ground 3เฟส neutral ground เมนไฟฟ้า ระบบที่ถูกต้องเมนไฟฟ้าต้องมี ground นุ่นตู้อยู่นู่น สายข้างในมี3ไส้นะครับเพราะฉะนั้น ระบบไฟทุกอย่างมีระบบ ground ทั้งสิ้น สำคัญมากเดี๋ยวให้ดูที่มิกเซอร์ก่อนนะครับว่า ผมใช้อะไรยังไงนะครับ นี่ ก็เป็น Yamaha LS9 เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะแยก Front Fill Main sub sub main main sub sub เหมือนเคยนะครับแยก sub ลำโพงมอนิเตอร์มันขนถูกขนออกไปแล้วก็เครื่องดนตรีเพราะช่วงเช้านี้มันมีสัมมนานะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอา ใส่ไว้นะครับก็มี SPX 990 ผมมาชอบเอามาทำเสียงร้องบ้างเสียง เอฟเฟกต์ snare บ้างนะครับเนี่ย snare plate นะครับแล้วก็ไมชัว URCD นะครับ ของแท้นะครับแหล่งนี้ก็ซื้อรถเก๋งได้คันหนึ่งนะครับ นี่ของแท้ นะครับ ก็มี sub mix นะครับ นี่ก็ไม่มี rack ใส่อย่างดีมี6ตัวตัวหนึ่งอยู่นู่น แท้นะครับ ในส่วนการออกแบบนะครับ ผมก็ได้จัดวางลำโพงเป็นแบบ inverse stack 3:1 cardioid นะครับนี่แบบนี้นะครับ เนื่องจาก วิธีการเลือกก็คือหน้าห้องมันแคบและยาวใช่ไหมครับแคบและยาวเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น เราเลือกลำโพง ที่ไม่จำเป็นต้องต่อระยะก็เลือกเป็นประเภท line source แบบนี้สำหรับท่านที่เคยเรียนกับผมนะครับ นี้การเลือกทำหักล้างด้านหลังก็จะมี cardioid 1:1 2:1 3:1 แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ถ้าผมทำแบบนี้ก็ผมก็ถ้าดูแค่สองใบล่างมันก็ side by side ไปอย่างนี้ถ้าดูสองใบนี้มันก็หักล้างด้านหลังเพราะฉะนั้นทำ3 3 ต่อ 1แบบนี้นะครับ เป็นการหักล้างด้านหลังด้วยเป็นการบิดออกจากเวทีด้วยหน่อยนึงนะครับเพราะเวทีมันแคบนะครับ ตรงนี้มี front fill นะครับเอาออกไป นะครับ เพราะมีสัมมนานะครับ เดี๋ยว ลำโพงนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ JBL PRX นะครับรุ่นนี้ ใบนี้ก็จะหน่วง delay ไปที่1ส่วน4 cycle ของความถี่ที่เลือกเพราะฉะนั้นตัด cross 90 แต่ผมไม่ได้เลือก 90 ผมเลือก 60 ก็ประมาณ 4.1 เดี๋ยวผมจะให้ดูใน controller นะครับ Power Amp ก็ของ X Voice เลยนะครับ ของแท้ๆนะครับ ลำโพงก็ X Voice EVXLC 127 นะครับ มุม 127 องศาของ ก็ใบหนึ่งก็เกือบ200,000นะครับ Power Amp แท่นหนึ่งก็200,000กว่า ไอ สองแท่นนี้ก็ซื้อรถเก๋งได้คันหนึ่งนะครับ ข้างโน้นอีกสองแท่นก็รถเก๋งคัน อันนี้รถเก๋งสองคัน นะครับ นี่กอง DW ก็นี่ก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งกอง DW นะครับ นี่ด้วย อันนี้ขนลงเพราะว่าเมื่อคืน set sound check ละ มีสัมมนานะครับ ส่วนระบบแสงเดี๋ยวคุยกับพี่กี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับการออกแบบระบบที่ดีนะครับ ระบบไฟฟ้าต้องมี ground นะครับนี่ก็ inverse stack 3 ต่อ 1นะครับ นี่ก็เป็นมอนิเตอร์รุ่นนี้นะครับ นี่ JBL นะครับ เนี่ยแท้ๆเลยนะครับ มี6ใบ ส่วน loudspeaker management ก็ DBX 360 ก็เป็นแยกเป็น ไอเลกับ sub ธรรมดา sub cardioid แยก main PA กับ sub ออกจากกันนะครับ แล้วก็นี่ก็ amp อีกข้างหนึ่ง ของ EV นะครับ หน้างานที่แคบและยาวนะครับนี่ ก็เลือกเป็น line source แบบนี้นะครับ ส่วนจำนวนนะครับ สำหรับท่านที่เคย เรียนกับผมนะครับ ถ้าเราวางลำโพงเป็นซ้ายขวาธรรมดาแน่นอนแหละมัน เกิดความ failing เกิดการแทรกสอดของคลื่นใช่ไหมครับ เราต้องการบังคับทิศทางเราก็มีให้เลือก inverse stack 1ต่อ 1 3ต่อ 2ต่อ 1 3ต่อ 1 guardian sub end fire sub ก็แล้วแต่จะเลือกนั้นหน้างานนี่มันแคบและยาวก็จะมีความจำเป็นต้องทำ inverse stack ด้วยรูปแบบเวทีด้วยนะครับ ดังนั้นผมโชว์ให้ดูที่ simulate เห็นไหมครับ ลักษณะรัศมีที่เกิดขึ้นก็จะกระจายออกด้านข้างเวทีนะครับ เห็นไหมครับเป็นการหักล้างด้านหลังนะครับ หน่วง delay และกลับ phase ไปที่หันหลังนะครับ ไปที่1ส่วน4หรือ1ส่วน2 cycle ของความถี่ที่เลือกนะครับ จะเป็นที่จุดตัด cross หรือไม่ก็ได้นะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับ แล้วก็ แนวคิดการออกแบบนะครับ อัตราส่วนความดังทั้งหมดเดินใกล้กลางไกลมันต้องต่างกันไม่เกิน 6 dB นะครับผมโชว์ simulate ให้ดูปึ้งนะครับ ใกล้กลางไกลต่างกันไม่เกิน 6 dB อันนี้ก็คือเราออกแบบระบบที่ถูกต้องใช่ไหมครับสำหรับท่านที่เคยเรียนกับผมก็มี ขั้นตอนมากมายในการคำนวณ นะครับ เดี๋ยวผมไปดู EQ ลำโพงชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ครับเนี่ย EQ ครับนี่ ตัด cross ยังไงอ่ะตัด cross ก่อนนะครับนี่ ก็ตัดตามผู้ผลิตนะครับนี่อันนี้ high มันมีดอก6นิ้วด้วยก็ตัด840ขึ้นไปแล้วก็ ส่วน ดอกมันมีดอก6นิ้ว2ดอก driver 2ดอก12นิ้ว1ดอกตอนนี้ตู้นะครับ2นิ้วก็ตัด60เฮิรตซ์ขึ้นไปเลยจนถึง2,000เฮิรตซ์นะครับ ต่ำๆเลย punching เต็มๆนะครับ ติดตามผู้ผลิตแล้วก็ เสียงแหลม EQ แค่นี้เสียงย่าน mid high ตั้งแต่ดอก6นิ้วด้วยนะครับ EQ แค่นี้ของตู้นี้ นี่ EQ นี่2ใช้2 EQ แล้วก็เสียงกลาง แค่นี้ เนี่ยชุดเนี้ย เนี่ย EQ แค่นี้ นั้น headroom สูงแน่นอนนะครับ แล้วก็ มาดู inverse stack นะครับ ตัด cross 90 เฮิรตซ์นะครับ แต่ผมไม่เลือกที่ 90 เพราะฉะนั้น หน่วง delay และกลับ phase นะครับหน่วง delay คู่ที่อยู่ใบกลางเห็นไหมครับ 4.1 millisec นะครับ แล้วก็ อันนี้ใบที่หันหน้า phase ปกติ ใบที่หันหลังกลับ phase หน่วง delay เตรียม inverse stack inverse stack นะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่มิกเซอร์ก็จะ ต้องแยกเอานะครับ front fill main sub sub ออกจากกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเครื่องดนตรีก็เข้ากรุ๊ป bus คุม dynamic นะครับ เหมือนที่เคยอธิบายนั่นแหละครับ ผมโชว์ให้ดูนะครับเนี่ยลำโพงแท้ๆเนี่ยพูดหน้าตู้เลย
จืดจืดจืดเฮ้อเฮ้อห่อห่อ จืจืจืเฮ้เฮ้หอหอ
ไม่มีหอนเนี่ยมันจะหอนได้ไง ear training ที่ดี gain structure ที่ได้นะครับลำโพงที่ดี ไมค์ที่ดีจบแล้วนะครับ ไม่มีทาง
จืจืเฮ้เฮ้หอหอ
เนี่ยหน้าตู้เลย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ